สวัสดีครับผม วันนี้เราพามาชมหนูแผงเผือกตาแดงครับ วานเอาฟางเอาใบไผ่ใส่เริ่มปิด รังปิดรูแล้วนะครับ ข้างบนก็ปิดละช่องนึงนะครับ ก็ต้องเอาใส่เขาอีกนะครับนี่ตัวผู้ครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ตัวผู้ครับไซส์ประมาณไซส์โลนะครับตัวนี้ครับ นะครับ ตัวผู้นี่ตาดำนะครับตาดำหรือว่าตาทับทิมนะครับ ตัวเมียอยู่ข้างใน2ตัวนะครับ สับกัดสับแทะนะครับพวกนี้นะครับ ฝั่งนู้นก็ปิดรูเหมือนกันนะครับ เอาบ้านใส่เขาปิดรูเหมือนกันนะครับ นะครับหนูแผงเขาคนเขาจะตั้งเขาจะชันนะครับ หนูพุกเขาจะเรียบนะครับ จอมซนครับตัวนี้จอมซนครับ ตัวนี้ชื่อเจ้าปล่อยฝ้ายครับ <laughs> ปล่อยฝ้ายมาได้พรครับ นะครับ สวยครับขาว ขาวออกทองนะครับแดงเผือกนะครับนะครับผม ต่างจากหนูแรดนะครับหนูแรดนี่สีขาวมันปุยฝ้ายนะครับแต่ตัวไม่โตนะครับ โตเต็มที่ไม่ถึง4 ขีด 5 ขีดครับ ก็ แรกก็อยู่บ่อซีเมนต์ครับอันนี้ย้ายมาอยู่ ห้องคอนโดครับ พอจะได้อากาศเย็นๆนะครับ อากาศเย็นๆ ขนสวยครับขาวทองนะครับ กำลังรอลูก หลานนะครับลูกค้าสั่งเยอะครับหนูแผงเผือกนะครับ อยู่ข้างบนก็มีนะครับปิดรูหมดแล้วนะครับ อากาศถ่ายเทได้สะดวกเลยครับหนูคอนโดนะครับ อันนี้ก็เก็บลูกไปหนูดำเก็บลูกไปอนุบาลนู่นนะครับ คอนโดครับผม สนใจหนูรุ่นไหนก็ติดต่อมาได้นะครับผมอยากได้รุ่นไหนบอกได้นะครับผม แล้วคลิปนี้ขอจบเพียงนี้นะครับสวัสดีครับ